นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็
วันนี้ค่ะก็มาทำวิดีโอ
โครงงาน
ตำนานท้าวกำพร้านางสีดานะคะ
วัดศรีดานะคะอำเภอศรีดาครูแพทอง
วัดบ่อไก่แก้ว
ครูแพทอง
เนี่ยค่ะครูแพทอง
สวยไหมสวยไหม
แล้วก็นั้นก็ถ่ายทำอยู่นะคะครูดมค่ะ
สวยเนาะ สวยเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้ว่าจะมาเฮ้ยทำอะไรล่ะ ก็จะมาขอหวยแล้วก็จะมาเตรียมตัวขึ้นรางวัลที่กองสลากนะครับ วันนี้
กี่ล้านคะ
วันนี้ก็คิดว่าเบาๆน่าจะไม่เกินประมาณ 36 ล้านนะครับวันนี้
36 ล้าน
3ใบ กล่องเสียง
ขึ้นไม่ได้ เพื่อนกำลัง
ค่ะ
เบื้องหลังครูอิดย่อยาวมากเลยบอกตรงครูอิดย่อยาวมาก เยี่ยว ติดตามตอนต่อไปค่ะพี่ก้อง
นี่นะคะแล้วก็ มือกับคุณครูอิดนะคะไป แล้วก็จะออกมาข้างนอกค่ะเพราะว่าเรา รบกวนเขานะคะ
ถ่ายสุดวันนี้ก็คือฉันเองแหละ คุณครูจม จมหนู จมหนู
ใครบ่น โดนด่าไปแล้วหนึ่งยกค่ะ เพราะว่ามาสาย
ไปเบิ่งหมอลำมาค่ะ
หมอลำต่อตาค่ะหมอลำต่อตา
บ่อไก่แก้วเป็นตำนานพื้น
สมัย3 ปีที่แล้ว4 ปี
กล้องบดีแล้วเนาะ
ครูหนุ่มรูปหล่อ
12 ล้าน
ค่าตัว 12 ล้าน
ค่าตัวอันนี้ค่าตัว6 ล้าน
<laughs> พูดกับ
โอ้ย